คันนี้ น่าเอาไปบิ้วมากครับ เราอยู่ที่อู่เอ่ออัมพันธ์การช่าง มากับเสี่ยบอยโอ้ว่าจะพาเสี่ยบอยมาดูรถไม่ลงมาซะหน่อย นั่งอยู่แต่ในรถเลยครับ สงสัยจะเหนื่อยแล้วครับ ขับรถมาทั้งวัน เอาเอาฟอร์ดมา ไม่รู้ว่าถ้าอาตินทำทำอะไร น่าจะพามา โอ้เจอรถเสี่ยบอยแล้ว ร้อยสิบห้า รู้สึกไงครับ หลังจากตื่นนอนครับ
เลิกมา
มาลงมาถ่ายคลิปมา
ไม่เลิกไม่อยากมาไหน
โอ้
คุณหงิดไว้
อืม ขนมเมื่อคืนครับ กินไม่หมดเลยครับเหลืออยู่สองซอง
ไหนเนี่ย ซองเดียว
แล้วช็อกโกแลตด้วย โอ้อันนี้กุ้งของฝากจาก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอ่อฉะเชิงเทรามาไกลนั่นเนี่ยกุ้งเนี่ย ปอประสบ โชค นี่ก็อยู่ อู่อัมพันธ์นะครับ เขา น่าจะทำสีหรือเปล่าตรงเนี้ย ฝั่งตรงไหนทำสี น่าจะฝั่งนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ รถแบบชนมาอะไรก็ เอามาทำอยู่นี่นะครับ
อืม
ทักมาหาพี่ด้วย
เออไอ้นนท์
มันเป็นหัวข้อใหม่ด้วยเอง
อะไร เปลี่ยนอะไร
เขาทักมาว่า
ดู กล้าถ่ายปะอื่นให้ถ่ายไหม
ฮะ
อื่นให้ถ่ายไหม
เฮ้ย
บอก
ไม่ได้ท้าย
ฮะ
แต่หัวข้อนั่นนะเองเปลี่ยนหัวเปลี่ยนนี่ไหมมันเขาทักมามาว่าพี่
อ๋อ อืม
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เปลี่ยนข้างหลัง
ไม่ใช่
ไหน
โอ้ พัดลมแอร์ไม่ได้เองหมอกี้ หรือเสียงอะไรวะ
นู่นเสียงเขาทำอะไรมา
อืม
รถเยอะที่หายเลย
อืม มันทำที่ร่างอาขีดแมคโครเนาะ
ไหน
อ๋อที่ซ่อมใต้แมคโครหรือเปล่า
ที่ซ่อมข้างล่างซ่อมข้างล่างเลยเปล่า รถเยอะนะ
ไม่น่ากลัวเลย
ดูรถ
อืม อื่นจะซ่อมอะไรข้างหลังไมโครพี่
ดูแต่พวกหัวรถชนอะไรอย่างงี้ดูอ่ะนี่เนาะ
อืม
เนี่ยไม่ต้องหัวรถชนอะไรเอามาเปลี่ยนหัวใหม่ทำกระบะใหม่
รถเฮียโจอยู่ไหนวะ
ฮะ
พี่โจมาทำนี่นี่ไหม
หัวรถโจ้ หัวรถโจ้มันเอากลับบ้านเนี่ยเหรอ
ทำไม พี่ไม่เอาหัวกลับบ้านไปตั้งโชว์อะ ฮะพี่แต้ม
ลงมาทำไมบอกให้เปิดประตูให้ด้วย
เออ เดี๋ยวผมไปเปิดประตู
ปวดรถตัว
เนี่ยครับใครที่เหม็นกลิ่นอะไรก็เสียบอยตุดครับ อุ๊บ ว้าสุดยอดมาก แบบต้อง เปิดกระจกเอา
ผมถ่ายคลิปมาคลิปนะ
เร็ว
ตะไคร้บอย เจ้าพี่อะเอาตัวยุบเด้เจ้าพี่
ไอ้นนเกรียนเลยวะ
เธออื่นไม่ให้ถ่ายไง
ฮะ โอ้โหกระลักกันชนไปแล้วเนาะ
ไหน
ไปจนโมเฟียหรือเปล่า
อืม
ไปจนสามหกมาเลย
สามหกศูนย์ เปิดไม่ได้ อีกรอบพี่
ไอ้นนท์ขึ้นมาทำไม
หืม อื่นให้ถ่ายไหม
ให้ถ้าแกก็บอกจะลงมาถ่าย
บอก
คือได้ถ่ายไหม
เธออื่นให้ถ่ายนะ
นี่น้อง แม่ถ่ายแล้ววันนั้น พ่อเองมาเอ้ยตะตุงมาเจอหัวไอ้โจ้ทำหัวรถอยู่นี่แล้วตะตุงจะถ่ายทำไม
ใช่ไหม
เออถ่ายถ่ายรถไอ้โจ้ลงตอนนั้น
อ๋อ นี่นี่ผมจะให้เจบอยซื้อคันนี้แหละ มาดูมาดู ครับ อันนี้อื่นก็มาบิ้วมั้งเนาะ ดูครับน่าจะเอาแบบมาดึงอะไรอย่างงี้ อืม อืมเครื่องร้อยสิบห้า เดิมเดิมเลย อู้ดูครับ อู้ จิก้า สามหกศูนย์ แต่แปลงหน้าเป็นจิก้าครับ โคตรสวยอ่ะ ใช่ไหม
อืม
อืม นู่นพี่แต้ม จิก้า นี่เสี่ยบอยต้องซื้อรุ่นนี้ไปทำ ซื้อไปบิว <laughs> วางเครื่องแบบใหญ่ๆไปเลยสองร้อยสิบ
อันนี้เป็นเออ่อนอยู่วะ
ฮะ ไม่รู้ไม่น่าจะเอวอ่อน
เสร็จแล้ว
เอวอ่อนเนาะ
หัวอ่อน สนใจป่ะ
สนใจดิ
ไอ้นกกระบาลม ไอ้หนุ่มไปไป
เดินหาที่ตั้งศูนย์นะ วันนี้ก็น่าจะแบบชนชนตรงกลางลำมาครับ
ตั้งหัวข้อว่าอะไร
ไม่รู้ชนตรงกลางลำมา ไม่รู้ เอามาซ่อมครับ ซ่อมกระบะแต่มันผุเนาะเหมือนแบบอื่นทนอะไรมันขี้ยางมั่งนี่
ว่าขากระจกรถที่มันยื่นกัน
อืมยื่นยื่นยื่นเยอะมากขากระจกเนี่ยล็อกกี้คันเนี่ย เอ๊ะกระบะนี้ทำไมมันขี้เหร่วะพี่เต็ม
อันนี้เหล็กราง รางปั้นจันเหรอ
เคยไอ้เครนอะ
บอก
เครนที่มันยกไอ้คอนเทนเนอร์ตู้คอนคอนเทนเนอร์
อ๋อ สอง
นี่แหละนี่ อื่นน่าจะแบบ เปลี่ยนใหม่ไง ใช่ไหม แล้วอื่นก็เลยเอาซื้อมา หัว น้าก็สีกเนาะ นี่ครับ อู่ครับอู่อำพันอยู่อำเภอโนนดินแดงครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ทำชมครับไม่ค่อยมีอะไรถ่ายนะช่วงนี้ เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ